วันนี้เราจะมาทำฉลากที่แปะลงบนแก้วใส จะต้องมีการใช้ Substance Painter ในการทำ texture เข้ามาช่วย จะทำให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ มันจะมีจุดสำคัญที่เราจะต้องทำก่อน ก็คือ หนึ่ง เราจะต้องเปิดใช้งาน Material ที่สามารถแสดงความใสได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้งานตัวนี้นะฮะ พี บี อาร์ Material Lab with Alpha Blending นะครับ นอกจากนั้นเราจะต้องไปทำการเพิ่ม Channel ที่เป็น Channel ของ Opacity นะครับ เราจัดการเรื่องนั้นได้โดยการไปที่ Texture Set Setting นะครับ เพิ่ม Channel Opacity เข้าไป ขั้นตอนต่อไปเราจะทำให้แก้วใส แล้วเราจะเขียนลายบนแก้วนะครับ เราจะเริ่มจากการ Fill Layer ลงไปหนึ่ง Layer เราจะให้ Layer นี้เป็น Layer ของเนื้อแก้วนะครับ ปรับ Opacity ลง เพื่อนำเสนอเป็นแก้วใสนะครับ จากนั้นนะครับเราจะสร้าง Paint Layer ขึ้นมาด้านบน ตัว Paint Layer ตรงนี้เราสามารถที่จะ Paint ได้นะครับอันนี้คือ Channel ของ Opacity นะ เทคนิคก็คือให้เราปรับค่าตัวนี้ให้ขึ้นไปเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าเราปรับ Opacity ขึ้นไปเป็นหนึ่งเนี่ย เวลาเรา Paint เนี่ย มันจะเป็น Layer ที่ทึบอยู่บน Fill Layer ด้านล่างนะครับ ในกรณีที่เราจะทำการติดลายลงไปนะครับ เราสามารถใช้งานพวก Alpha Brush นะครับ ลากโยนลงไปนะ ในที่นี้ผมจะเอาไปใส่ Stencil นะครับ เอาลายดอกไม้ใส่เข้าไปที่ Stencil นะครับ จากนั้นเราจะทำการควบคุมลายดอกไม้นะครับ โดยการกด S วางไว้ใน position นะครับ ที่เหมาะสม จากนั้นเราจะ paint ลงไป จนเต็มแบบนี้ เรียบร้อยผมจะปิด stencil นะครับ ตอนนี้เราจะได้แก้วใสที่มี texture ที่อยู่ด้านบนนะดังนั้นแปลว่าถ้าหากใครมีตัว label นะครับ ที่ต้องการจะแปะกับขวด เรามีหน้าที่ต้องทำ map ที่เป็นสีขาวแบบนี้ออกมาจาก Photoshop หรือจาก เอ ไอ ก็ได้นะครับ convert ออกมาได้แล้วมา stamp ในนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะทำการ export ข้อมูลทั้งหมดออกไปนะครับ ไปที่ไฟล์ export texture ในการ export เนี่ย เราจะต้องไปเซตนะครับ ตัว preset นิดหน่อยนะฮะ เข้าไปใน output template ไปที่ Arnold เอ ไอ Standard นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราจะต้องทำการมาสร้าง channel เพิ่มนะครับสำหรับการ export ข้อมูลของ opacity นะครับ เราสามารถจะทำแบบนั้นได้โดยการไปที่ create ด้านบนกดไปที่ gray นะครับ เราจะทำการ copy ชื่อของ pass ที่ถูก export ออกไปจากตัวด้านบนนะ อย่างในที่นี้ผม copy จาก emissive แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงคำว่า emissive เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น โอ พี ก็ได้นะฮะ โอ พี opacity นะครับ จากนั้นมองทางด้านขวามือนะครับ input map เราจะลาก opacity นะครับโยนเข้าไปในบริเวณช่องด้านหลังที่เขียนว่า จี อาร์ นะครับแล้วเลือกว่าเราเลือก Gray Channel นะครับ จากนั้นเราจะไปทำการ export กันเลยนะครับ เลือก output template เป็น Arnold เอ ไอ Standard นะครับ export จากนั้นเราจะไปเช็คนะครับที่ output directory นะครับ เราจะได้ map ที่เราได้ทำไว้นะครับ base color metalness นะครับ แล้วตัวสำคัญคือตัวนี้นะฮะ โอ พี นะครับ หรือว่าตัว Opacity หรือ opacity ที่เราต้องการนะ ตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราไปที่โปรแกรม MAYA เราจะมีการใช้ตัว shader พิเศษของ Arnold นะครับ ชื่อว่า เอ ไอ Mix Shader นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด Hypershade ขึ้นมาด้วย เพื่อทำการ connect ค่าต่างๆนะครับ เราจะไล่เรียงไปทีละ material นะครับ เราจะต้องทำสอง material ในนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอปรับให้ทุกอย่างเบาก่อนโดยการลด thread ในการ render นะครับ เราจะเริ่มจากการ assign favorite material ใส่ standard surface ตัวที่ หนึ่ง ลงไปนะ ตัวนี้ผมต้องการจะให้เป็น material แก้วนะครับ จะทำการปรับค่า transmission นะครับ ขึ้นให้สุดเลย แล้วก็เปลี่ยน ไอ โอ อาร์ นะครับ ให้เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ ตอนนี้เราได้ความใสของโมเดลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง Lighting มันดูโดยการใช้งาน เอช ดี อาร์ ไอ นะครับ เราจะปรับ Roughness ลงนะครับ มาที่ศูนย์เลยนะครับ ให้ตัว Material เนี้ยมีความเป็นแก้วที่ใสไปเลยนะครับ อ่ะ แก้วมาพร้อมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ Standard Surface สอง ตัวนี้ เราจะเปลี่ยนชื่อมันเป็น Glass ครับ เก็บไว้ก่อนหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นเราจะต้องทำอีกหนึ่ง Material จะเป็น Material ของตัว Label นะครับ หรือว่าตัว ลายนะครับ ที่มีการไปสกรีนอยู่บนแก้วนะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ ผมจะเก็บ Material แก้วที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยไว้ใน Hypershade แบบนี้ก่อนนะ ผมจะ assign ตัว Standard Surface อีกอันหนึ่งเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะทำการ link texture ไปยังตัว texture ที่เราได้ export ออกมาจาก Substance Painter นะครับ ผมจะเริ่มจาก Base Color นะครับ กดเลข หก เพื่อให้มีการแสดง texture นะครับ ตอนนี้โมเดลของเราเนี่ยจะยังไม่ใสนะ เราจะต้องมาทำการ link opacity ก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ในแท็บของ geometry นะครับ เข้าไปใน opacity นะครับ โอ พี นะฮะ ตัวนี้จะมาทำการตัดครับ ให้มีการแสดงเฉพาะตัวลายอย่างเดียวนะ มาลองทำการ ไอ พี อาร์ render กันดูนะ เห็นไหมครับ ตัดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่คือเหลือเฉพาะลายอย่างเดียวนะครับ ตัวลายที่ปรากฏตรงนี้ เราสามารถที่จะมาปรับ metalness ขึ้นได้ จูน roughness ลงได้นะครับ เพื่อทำให้มันมีความเป็น metallic นะครับ จูนแบบนี้ง่ายและดีนะครับ ตอนนี้เราจะมี Material อยู่ สอง ตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อ Material ตัวล่าสุดที่ทำเนี่ยว่าตัวฉลากก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะมี Material Glass แล้วก็ตัว Label นะครับ เราจะทำการลากมันลงมาเจอกันใน Hypershade โดยการใช้เมาส์กลางนะครับ ลากลงมาใน Working Area นะครับ Label อยู่นี่ Glass อยู่นี่นะครับ กดปุ่ม Show Input Output หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้านี้เต็มนะฮะ Label ก็จะลิงก์ไปที่ Texture Opacity แล้วก็ตัว Base Color นะครับ ตัว Glass ก็คือเซตเป็นแก้ว ไปมองหาโหนดพิเศษหนึ่งตัวนะ เอ ไอ Mix Shader นะครับ กดมันออกมา เอ ไอ Mix Shader เป็น shader ที่เราจะสามารถเอา shader มาผสมกันได้ มาซ้อนกันได้ สอง ตัว แล้วคุม Alpha Channel ของมันได้อีกทีหนึ่งนะเราจะเริ่มเลยนะครับ เราจะเอาตัวแก้วนะครับ ใช้เมาส์กลางลากลงไปโยนที่ shader หนึ่งนะครับ ที่ตัว shader สอง เราจะลาก label โยนลงไปนะครับ หลังจากที่ทำการโยนตัว shader ทั้ง สอง ลงไปแล้ว เราจะต้อง assign เอ ไอ Mix Shader ให้กับตัวโมเดลของเราด้วยนะครับ assign ลงไปเลยครับ จากนั้นทดลอง ไอ พี อาร์ Render นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นการ blend กันนะครับของ shader สอง ตัว ถ้าเรา mix weight ไปทางซ้ายเนี่ย มันจะโชว์แก้วนะครับ ถ้าเรา mix weight ไปทางขวาเนี่ย มันจะโชว์ตัว label ถ้าเราปรับ mix weight ไปที่ ศูนย์จุดห้า คือตรงกลางเนี่ย เราจะเห็นว่าลายที่มันโชว์บนนั้นเนี่ยมันไม่ชัด มันมีลักษณะการฝ้ามากๆนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้งานนะครับตัว opacity map ให้มาช่วยเป็นตัวตัด alpha ที่โหนดของ เอ ไอ Mix Shader นะครับ โดยเราจะลากช่องนะครับเล็กๆ ที่ชื่อว่า Alpha โยนเข้ามาใน Mix ของ เอ ไอ Mix Shader นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องทำคือในตัว texture ของ opacity ตัวนี้ที่ผมกำลังเปิดอยู่ โอ พี นะครับ เราจะต้องไปที่ Color Balance และติ๊ก Alpha is Luminance ด้วย ห้ามลืมเด็ดขาดในกรณีที่ใช้งาน opacity map ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะทำงานอย่างไม่ถูกต้องนะครับอตอนนี้เราได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ ลองมาดูกันนะครับ นี่คือแก้ว ถ้าเราอยากจะจูน Material ทำยังไงนะ เอ ไอ Mix Shader Layer ที่เป็นแก้วอยู่ด้านบน ถ้าเราอยากจะจูน เราสามารถจะจูนได้อย่างอิสระด้านบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า roughness นะฮะที่ทำให้แก้วจากแก้วใส เปลี่ยนกลายเป็นแก้วขุ่นนะครับทำได้ที่นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ เราอยากจะจูนสีของความใส นะครับ เราทำได้ที่นี่นะครับ ผมจะใช้สีที่ค่อนข้างจางๆหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะจูนตัว Label นะครับ เราจะปรับ Roughness นะครับ จูน Roughness ขึ้นได้เลยนะครับ ลดความเป็น Metallic ลงได้จากด้านบนนะครับ เรามีขั้นตอนการทำเนี่ยมาตั้งแต่ Substance Painter นะครับ ที่เอาเข้ามาช่วยในการสร้าง Opacity Channel Export Opacity Map ออกมา จนมาถึง Maya นะเรามีการใช้ node เอ ไอ Mix Shader ของ Arnold เพื่อทำการรวม Material สอง ตัวเข้าด้วยกันนะครับ และมีการใช้งาน Alpha ของมันเอามาตัดตัว Label หรือว่าลายที่มีการซ้อนอยู่ในด้านหน้านะครับสำหรับในวันนี้นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากท่าน หวังว่าท่านจะสามารถนำมันไปใช้ได้กับงานของท่านนะครับ ผมอาจารย์พรจาก Live CG ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ